สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี สบายดี FC เบิดสุผู้สุคน สบายดีวันจันทร์พี่น้อง วันที่ 19 บุญบ้านใหม่ปิดใช่เลย โทรทัศน์ปู่นะ น้องนัดห้องปู่กับห้องตามน้องนัด สบายดียามเช้าๆ ตะเว็นก็ขึ้นละ สวยเติบแล้วบ่จักนี่ 7 โมงบ่ 7 โมงนิดๆ อาสาวก็เข้าครัวพี่น้อง หลายๆ คนก็คอมเมนต์บอกว่าครัวสะอาดสะอ้าน อยู่นาน่ะบ่ได้เห็นอันนั้นเลยพี่น้อง บ่ได้มีเวลา เอาแต่ลูก แล้วก็บ่ได้มีเวลาทำความสะอาด แล้วสิเฮ็ดจักมื้อสิเฮ็ดทำความสะอาดอยู่ครัว อยู่เถียงนา ก็ขอบคุณเนาะพี่น้องที่คอมเมนต์ชมว่าครัวที่บ้านน้องน้ำสะอาดมาก ผู้ดูแลก็คือน้าสาวแล้วก็เฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย คือแม่เฮา มาเบิ่งหม้อใหญ่ๆ นี่พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง บุญบ้านมื้อนี้ บุญบ้าน มากินข้าวปุ้นนำกันเด้อ นี่น้ำข้าวปุ้น ว้าเถอะ เบิ่งสิตักโชว์ให้พี่น้องเบิ่งก่อน
สวัสดีพี่น้อง แม่นัดเอ้ย
เบิ่ง สิตักให้เบิ่ง ป๊าด น้ำสีสันน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง ตีนไก่ เอาขึ้นมาก็ตีนไก่ แต่ว่าบ่มีลูกชิ้นเด้อ สิเอาอยู่บ่ลูกชิ้นนี่ แม่นบ่ดาวเพิ่นซื้อมาแต่บ้านหลังสีเขียวบ่ นี่ ป๊าดโถพี่น้อง น้ำยาขนมจีน ไก่กะทิ คันมีลูกชิ้นลอยเนี่ย แซ่บคักโลด ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ หม้อน้ำข้าวปุ้นก็ใหญ่เติบเด้อ มาเด้อ กินข้าวปุ้นเด้อ ปิดไว้ก่อน หาก็อุ่นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไว้แล้วก็ มาเบิ่งซี้นพี่น้อง บาทนี้ 1,000 บาท บ่ อีพ่อลาวเลือกไว้แล้ว เอาคุในคุน่ะมาดู
เออ
คือว่าในคุก็มีแล้วอะ เอาออกมาเลือกใส่กระโตกใหญ่นั่นแหละ มันสิได้ฮู้ว่าตอนใดงาม เขาจะเอาลงไปทำบอกทำบุญกะ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ขาตั้งกล้องบ่ได้เอามา ว่าสิเลือกซี้นไว้ เนื้อ 1,000 บาทพี่น้อง ได้หลายแฮงได้รอบนี้นะ เออ เอาใบใดก็ได้ เอาได้ เอามาโลด มาเลือกไว้ได้ อันนี้มันอยากเศษแน่ได้นี่ พอเลือก นี่นะ แบบงามๆ นะนี่ เอาไว้ไปทำบุญ แล้วก็กระดูกนี่สิต้มแซ่บพี่น้องเอ้ย กระดูกก็บ่ได้กระดูกอันธรรมดาได้ กระดูกซี่โครง มีแต่ซี้น แล้วก็โห ได้กระดูกโคยมันอีก งัวตัวใหญ่เติบนี่ 1,000 ถือว่าสมควรอยู่ หลายเติบ อยากส่ำๆกันกับบ้านนาโมง เลือกเบิ่งดูซี้น เอาเฉพาะซี้นเอาออกมาให้มันเบิด เหลือไว้แต่กระดูก แล้วเราจั่งเลือกเอาอีก 1,000 บาทพี่น้องเอ้ย ให้หลายส่ำใด
ต้องใช้ตัวใหญ่เนาะ
สาม ซุมนี้ก็จั่ง ซี้นพี่น้องพู้น หลายตอนเบิดแล้วบ่ ซุมนี้เราจั่งพักง่ายเด้ บ่เอาตัวนะไว้อันต้มซะ
นี่เนาะสีมันก็บักหลายหนึ่ง
เบิดแล้ว ป๊าดโถพี่น้องเอ้ย เอาเลือกเอาออกโลดจากคุนี่
เลือกเอาก่อน ใส่นี้บ่
เพราะว่าเราสิเก็บข้าวไว้ตู้เย็นนำเด้
ให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนเสียมันหลายปานใด
บ่เอาแล้วก็เอามาไว้สำหรับกินนำป๊าดเฉพาะซี้นพี่น้อง กระตุกหนึ่งพี่น้องทางฝั่งไทยประมาณเท่าไหร่เนาะส่ำนี้นะ แต่ว่าก็เนื้อทางฝั่งไทยมีแต่พี่น้องคอมเมนต์บอกว่ามันแพงว่าซั่น แพงได้นิดเดียวเองที่ฝั่งลาวได้เยอะมากเพิ่นว่า ก็ เนาะมันก็ทางนี้มันเลี้ยงงัวเลี้ยง งัวหลายแล้วก็ราคางัวก็ถูกเอาได้พักโลด เอามาพี่ พักโลดสิกระดูกมันน่ะต้มเด้
สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้อง
โดย จะเอื้อยจักละสาวในนามก็ละสาวนั่นแหละฮ้องแต่เอื้อย
เอากระดูกมันก่อน
แต่ว่าเอื้อยเรายังอยู่กรุงเทพพี่น้องเอ้ยทำงาน บ่ได้ขึ้นมาเนาะบุญบ้านก็ ทางเบิ่งสงกรานต์สิได้มาบ่ ผักเลย ผักต้ม หม้อใหญ่มีอันเดียวบ่เด้สองหม้ออยู่เนาะเบิ่ง ค้างน้ำกินไว้แต่ก่อนแล้วเอาหม้อใดต้มนะ หม้อน่ะค่าหยังน่ะ
เดี๋ยวน้ำหมอนี่ว่า
เราสิเฮ็ดขนมบ่ห่อขนมนำได้นี่ตอนน่ะ
โอ้เอาก็ชามหน่อยมาใส่เขา
เซอะออกแล้วนะเราว่า ก็บ่เป็นหยังดอก พ่อก็อาบน้ำซักผ้าเองนะพี่น้องเอ้ย ใส่กระซ้ำไว้ กระซ้ำก็หลายใบอยู่
ผักแกง
ไปซื้อทางน้ำมันให้เพราะว่าย้านอัน
เห็ดซ่านฮะ
ย้านซานหักซานจากดอกแน่เลย มันบ่มีแนวค้ำบ่อนตากผ้าให้พ่อพี่น้อง สิไปตากที่พู้นแหล้วแต่ทางนี้มันมีขี้ฝุ่นนะ รถใหญ่หลายเป็นเส้นทางสายตรงลงท่า อันคึมหนองแดงหนองบัว หนองบัวท่าแล้วก็พู้นเลยไปเลย ลงไปทางอัน สายท่า อุดมซอกอุดมไช ต้มน้ำหลายเติบได้นี่ก็บ่ได้รวมอันนี่ได้พี่น้อง นี่ยังมีอยู่นี่ หนังอันนี้นะ หนังก็บักอยู่หลายหนึ่ง หนังหู คักอยู่ดอก พอแก้มแล้ว ตับมันเด้เนาะ โอ๊ด งามเลยซี้นนะพี่น้องเอ้ย งัวยังหนุ่มอยู่ได้นี่ แต่ว่าจะสิเฮ็ดแนวใดกิน <laughs> อันผู้ใดมักซอยจุเนื้อสดๆ ใหม่ๆ แนวนี้ ป๊าดโธ่ เขากินนะแบบนี้เลยพี่น้อง ปาด คุยแจ่วเพี้ย ขมๆ ห่อกับผัก พอละ น้ำอันข้าวปุ้นนะ น้ำข้าวปุ้นเป็นตาแซ่บเลยนะ เบิ่ง เบิ่งข้าวปุ้นก่อนเป็นอะไรเนาะ เฮ็ดหยัง ถือเงิน เตรียมสิไปเล่นหมากสไลเดอร์ เออ เดี๋ยวสิพาไป ป้าลุงไปเบิ่งนำน้องนัดเล่นหมากสไลเดอร์ ถ้าป้านีมา ป้านีน่ะเมือกับแม่ แต่ว่านี่ลูกกับสาว คนสุดท้องของอันลูกแม่ใหญ่ เนี่ยข้าวปุ้นพี่น้อง เดี๋ยวให้บ่าวดาวเพิ่นเอามาอีก มันบ่พอ ข้าวปุ้นนั่นสั่ง 10 โลแล้ว เบิดไป 5 โลแล้วแต่เมื่อวานนี่ แล้วก็เหลือนี่ เหลืออยู่ 5 โล ก็เลยว่าสิเอาอีก 5 โลเนาะ เผื่อบ่พอกันเด้ ญาติพี่น้องมา ฮะ
นี่มันจะได้สร้างไว้
กระซ้ำตัวใด
ซ้ำแดง เข้าตู้เย็นไว้บ่
และอันเข้าตู้เย็นนำ เอาไว้กินนำมาเด้ สิเลือกเข้าตู้เย็นใส่ถุงยางเอา เนี่ยข้าวปุ้น เบิ่งสิเลือกเข้าตู้เย็นให้ลูกสาวก่อน สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุง
เลย ได้เงิน 20 บาท สิไปเล่นหมากสไลเดอร์ เขาเก็บจักพัน สไลเดอร์นะ เทื่อหนึ่งนะ 20 บาทบ่ เทื่อละ 20 บ่
ถ้าเขาไม่ดีใจเขา
อ่ะ พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งมาทำหน้าไอ้ตื่นนะบ่จัก ให้น้าสาวเพิ่นต้มให้ อุ้ย สะออนหมากมี่ สะออนหมากมี่ สะออนหมากหุ่ง หุ่งนี่ คันเมือสิเอานำลาวมาอักหนึ่ง มาตำให้ช้างกิน เขามักกินตำช้างก็ได้ บักกะทินบ่ทันได้เป็นหมาก แก่ไว้แล้ว ซั่นก็ใส่เมี่ยงข้าวปุ้น หมากกะทินอ่อน หมากมี่ 3-5 ปีแล้วจังเป็น
บักใหญ่
ของไอ้เตื้อยเป็นอยู่ ตายเบิดแล้ว ของไอ้เตื้อยน่ะตายแล้วบ่ <laughs> โอ้ย ได้กำไลทองพุ้นเด้อ มึงดู
ปู่เอามา
ปู่เอามาของอันนี่แหละ มะพร้าวก็มีแหละ แต่ว่ามันบ่ดกพี่น้อง เก่านะ เฮือนเก่านั่นอยู่ในนี้ โอ้ ผักหอมมันนี่เอ้ยได กินกับอันลาบ เอาให้ละสาวก่อน ป๊าด ตะกี้มันตายแล้วได้นี่ เขาบ่ให้เด็ด แต่ก็เด็ดแหละ ใส่ลาบ ใส่ข้าวปุ้นพี่น้อง แบบนี้แซ่บสุดยอด ของเฒ่าแม่ปลูกไว้ นี่นั่นหว่านดีพิษกำพี่น้องเอ้ย หว่านดีพิษกำ แต่ว่าพิษแล้วต้มกินนะ ดีแล้วแบบนี้ แต่พ่อแต่แม่ พาเข้ามาในเฮือนพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบักหำน้อย อ้าว จ๊ะเอ๋ <laughs> อันนี้เป็นห้องของเฮา แต่ว่าบ่ได้อยู่ มีแต่เต่าอยู่ เต่าสามโตพู้น แต่บักหำใหญ่จะเมือให้บักหำ มันยังเล่นบ่ทันเป็น
อันนี้แม่
แม่มักเต่า <laughs> แม่มักซื้อเต่า มักสะสมเต่า เฮ้ย ถ้าบักหำนอนพี่น้องเป็นตาซังเลย โห บ่เห็นชัดปานใดเด้อ โอ้ บักกุ้ง บักกุ้ง เด้ เอ๊ะ ถ้านอน โอ้ คิดหนักเลย จะกลับเถียงนาดีบ่ หรือจั่งใดเนาะ กำลังคิด อย่าให้น้องนอนซะ นี่บ่อนแม่ นอนกับลูก เอ้ย ได้ต้องไปล้างขวดนมอีก ปั๊มนมแล้วก่อน บรรยากาศยามเช้าก็ดีอยู่ พอตกสวยมาบ่แล้วฮ้อนอ้าว แดด สบายดีอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็นอนก็บ่อยากหลับพี่น้อง เปลี่ยนสถานที่ ถึงสิมานอนเฮือนเจ้าของก็มันแบบ ย้านบักหำไห้ กังวลนำลูก <laughs> นอนก็บ่อยากหลับ สภาพหน้าตา นั่นแหละ เนื้อก็ได้หลายสมควรอยู่เนาะ 1,000 ได้หลายเติบ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเอาบักหำกินนมก่อน